เหลือ เจ็ด นัดนะฮะ ก่อนที่จะปิดฤดูกาล มาดูกันว่าเราจะได้ top four หรือไม่ แต่ก่อนอื่นนะฮะ scout นะฮะ ที่เราส่งไปประเทศอังกฤษและประเทศเซเนกัลนะฮะ ได้ ส่งรายงานเด็กมาแล้วนะครับ มีบูคอลกับ ซาครอฟนะครับ ที่ส่งไป มาดูกันว่าได้ใครมาบ้าง นี่เลย ฮาร์ดี้ เล่นกองหน้า สตีล ฮาวาร์ด เนียรี่ แล้วก็ฮอปกิน เออ ซึ่งคนที่น่าสนใจน่าเป็นฮาวาร์ด หวานถูกไหมเนี่ย เราจะเอาเข้า ระบบสโมสรอะคาเดมี่แล้วก่อน และอีกคนที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือ ฮาร์ดี้นะฮะ นี่มี potential สูงสุดคือ แปดสิบแปด เล่นกองหน้า เฮ้ย น่าสนใจ scout ที่เราส่งไปประเทศเซเนกัลนะ ได้นักเตะเด็กมา สาม คนนะฮะ โอ้โห มึงขี้เกียจทำงานจังวะ ว่า potential ที่ให้มาคือคุณภาพล้วนๆเลยนะฮะ อย่างคนนี้เมนดี้ โอ้โห เล่นได้ สาม ตำแหน่งเลยนะ แต่หน้าเหมือนผู้หญิงจัด อายุ สิบเจ็ด ปีนะฮะ มี potential ที่โหดมากเลยนะ เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า นะ แล้วสูงสุดคือ เก้าสิบสี่ นะ โอ้โห ต้องเรียกว่าเข้าทีม และอีก สองคนนะครับ ซากับ เคนนะฮะ โอ้โห สองคนนี้หน้าตาเหมือนผู้หญิงทั้งคู่เลยนักบอลหญิงปะเนี่ย เออ แต่ว่า potential นี่โหดมากเลยนะฮะ เราเอาเข้าทีมให้หมดเลย เฮ้ย มันทำงานดีวะ เขาเรียกว่า คุณภาพย่อมดีกว่าปริมาณนี่ แล้วแมตช์แรกนะฮะ เราเจอกับทีมลีดยูไนเต็ดนะฮะ เราเล่นในบ้านนะ ก่อนที่จะไปเจอลีดยูไนเต็ดนะฮะ เราได้ปรับเปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวแรกนิดหน่อยนะฮะ เป็นเรออนนะ ลงมาแทนลุคชอนะครับ ดันเจ้าหนูฟรานซิสนะครับ จากอะคาเดมี่ขึ้นมา เอ้า นี่มันเอนโซมาเลสกานี่ ไหนมาคุมลีดวะนะ manchesterunited ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดทีมหนีตกชั้นนะฮะ โอ้โห ตารางคะแนนแบบ real time คือเรานำเชลซีแค่นิดเดียว ลีดนี่คืออันดับ สิบเก้า นะ
Yeah.
แทบจะตกชั้นอยู่แล้ว เออ แล้วเราเพิ่งแพ้ทีม ทีมท้ายตารางมา สาม เม็ด กูเข็ดแล้วกับทีมแบบหนีตกชั้นเนี่ย
Huh?
เอาละครับ line up สิบเอ็ด ตัวแรกของแมนยูไนเต็ดฮะ สี่ สอง หนึ่ง สาม ระบบเดิม ลาเมนครับ มาสราอุยโยโร มาติเนส เลออน วอร์ตัน คาซิมิโล บูโน่ เฟรนันเดส เอมเบอร์โม เลียฮาร์ด แล้วมาคัส แรดฟอร์ด ถึงฟอร์มตกกูก็ให้ลง เลียฮาร์ดนี่ลูกรักกูเลย <laughs> เออ ลีดยูไนเต็ดฮะ สี่ สอง หนึ่ง สาม เหมือนกัน นี่มึงลอกการบ้านกูปะเนี่ย เออ สนใจ น่าสนใจครับ อาโอทานากะ นี่ผมชอบมาก แล้วก็เฮริสันนะ
Yeah.
ที่เหลือผมก็ไม่ค่อยรู้จัก <laughs> กูไม่ค่อยดูบอลเลยจริงซีนะครับ แข่งกับแมนซิตี้อยู่นะ เออ เราก็มาลุ้นให้แมนซิตี้นะครับ ชนะเชลซีไป เชลซีจะได้ตามเราไม่ทันนะฮะ ส่วนเราก็ต้องเอาชนะไอ้ทีมหนีตกชั้นนี่ก่อน แล้วก็ตารางพรีเมียร์ลีกครับ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นนะ จะปิดฤดูกาลนะครับ เราต้องจบที่ สาม ที่ สี่เนี่ยให้ได้นะฮะ เอาละฮะ เล็งที่หัวใครดีวะ คาเซเมโร่ คาเซเมโร่มงดี นู่นนู่นตรงนู้น ตูบอ้าว คาเซเมโร่เข้าใน <laughs> แล้วชงมา ยังถึงคาเซเมโร่ยิงเช็ดผ่านอุทานเช็ดเท่โอ้โห วิ่งผิดแผนแต่ได้ประตู หลอกยันโค้ชฮะ นี่จิบกาแฟไปหนึ่งดอก คาเซเมโร่ฮะ ยิงขึ้นนำให้แมนยูไนเต็ดแล้วโอ้ จะเปิดให้คาเซเมโร่วิ่งสลับไปสลับมา โอ้โห แล้วได้ยิงครับ โอ้ยเข้าสามเหลี่ยม ใครจะไปเซฟครับลูกอย่างนี้ โอ้โห คาซิมิโร่ฮะ ผู้ปลุกปั้นไฮไลท์ให้ในช่องเรา โอ้ยิงทีนี่มาเลสก้ามึงมาไงเนี่ย เออ เห็นบอทแบบ เขาไล่โค้ชออก เราจะโดนไล่ออกบ้างไหมเนี่ย คุมทีมอินดี้จัดที่เกษม เกษมมิโรด ยกมาที่แรดฟอร์ด แล้วพักอกหลอกแล้วเป็นลูกอะไรอาจารย์ โอ้แฮนด์บอลแรดฟอร์ดฮะ โอ้โห ผมอยากเห็นผล เชลซีกับแมนซิตี้แบบเรียลไทม์ว่ะ ว่าสกอร์มันเท่าไหร่ละ ไม่ใช่พลิกนรกชนะซิตี้นะเชลซี แล้วจังหวะนี้ วัสราอุยให้มาติดบล็อก ดึงแล้วยก โอ้โห ลูกนี้ มันออกหลังไปฮะ โมโม่ฮะอยู่ที่บอล นี่ ขอมือหน่อยเพื่อนๆ เออ เล็ง เล็ง เล็งคาซิมิโร่เหมือนเดิม อยู่ไหนวะ ไม่มีใครอยู่เลย โอ้โห มีแต่ตัวเล็กๆเว้ย เอานี่กัน เอาให้โลโยได้โคก โอ้โห ต้องบอกว่าแมนยูนี่แอบซุ่มซ้อมลูกเตะมุมมานะฮะ นี่รู้จักเล็ง เพื่อนๆนะฮะ ใครตัวเล็กเราจะไม่ส่งให้นะ เออ โมโม่ โอ้โห โมโม่ให้รีบไป อ้าวเขาก็รีบเหมือนกันฮะ บูโน่ เฟรนันเดส โมโม่ ดึงหลอกสวยฮะ โมโม่กินไปหนึ่งตัวแล้วโยกมาลูกนี้โอ้โหมันลึกเกินไป โยกมาแฮร์ริสันไม่ถึงนะโอ้ เอาแล้วซิตี้นำเชลซีไปหนึ่งต่อศูนย์ฮะตอนนี้คะแนนเรียลไทม์โอ้โห เรานี่ยิ้มแฉ่งฮะแบบนี้ ที่ห้ากำลังล่วงฮะ แล้วเลออนโยกมาแล้วโอ้โหพอได้ลุ้นนิดหน่อยแบ็คขวา แล้วเลี้ยงไปสุดเส้นยังไงลีดยูไนเต็ดเลี้ยงมา โอ้โหยังยึกยักยึกยักโอ้โหยังยึกยักที่มุมธงนี่บอลมึงนำใช่ไหม <laughs> เล่นถ่วงเวลาจัด โอ้โหเข้าทางเราดิแล้วไม่ผ่านมัสลาอุยลูกนี้ได้โต โยกมาบูโน่โมโม โมโม โมโมโยกให้มัสลาอุยมัสลาอุยเคาะต่อให้เลียฮาร์ดถึงไหมแล้วโอ้โหลูกนี้เป็นลูก แฮนด์บอลฮะโอ้โห เราได้อีกแล้วนะครับ แฟนบอลนี่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียว เฮ้ยดูกำแพงดีๆมึงเช็คกันดีๆ กูพุ่งไม่ถึงจังหวะนี้ต้องยิงแล้วฮะเออยิงไซด์เข้าไปเลย นี่เล็งตรงนี้ แล้วบูโน่สาดลูกนี้โอ้ยต้องปัดออกฮะแต่ยิงได้ลุ้นนะเมื่อกี้เกือบเสียบคานเหมือนกันนะถ้าไม่เซฟ แล้วจังหวะนี้เล็งเล็ง ลูกเตะมุมเล็งโลโยแต่มันข้ามมาที่อามัดไม่ใช่ฮะเป็นแรดฟอร์ดที่มงหน้าเหมือนกันจริงๆแล้วจังหวะนี้กิกุซัน สวนมาทานากะ มาแล้วฮะ ลีดยูไนเต็ดบอลโต้แล้วตอนนี้มันทดสองนาทีแล้วฮะโอ้โห หมดเวลาครึ่งแรกฮะแมนยูไนเต็ด นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะโอ้โหจากลูกยิงเสียบสามเหลี่ยมของกาเซเมโลเออดึง วอตัน ข้างในมีเพียบเลยวอตันแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอลอีกหรือเปล่าโอ้ยแฮนด์บอลอีกแล้ว คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ เอาละครับลีดยูไนเต็ดไม่ยอมครับจังหวะนี้ประท้วงกรรมการยกใหญ่โอ้โหเก็บแขนแล้วแต่ยังแฮนด์ <laughs> โอ้กรรมการพี่ซื้อมาน้องเออ รู้ซะบ้างว่าบ้านไผ่ นี่เอาคนที่ยิงไม่ใช่ใครจากไหนครับเป็นทางด้านบูโน่เฟรนันเดสย่องเข้ามายิงเรียบร้อยฮะบูโน่เฟรนันเดสจุดโทษไม่เคยพลาดส่งจุ๊บไปอีกหนึ่งดอก นี่เลยฮะ นิ่มๆฮะบูโน่ ให้จุดโทษแบบนี้ก็ไม่เหลือสิฮะโอ้โหประตูไม่พุ่งเลยฮะลูกนี้บอกพุ่งไปก็เสียเวลา เอาแล้วครับกาเซมิโร่ฮะ ต้องเปลี่ยนตัวนะครับอายุเยอะแล้วแถมหมดแรงฮะแต่ยิงสุดสวยต้นเกมให้เราขึ้นนำนะ นี่ เหลือเวลาอีกสองเดือนเขาจะย้ายแล้วนะฮะกาเซมิโร่ ลีดครับ อารอนสัน บุกมา แล้ว จังหวะนี้ยังโยกอยู่โยกอยู่คืนหลังมาไม่มีใครเข้าเลยแล้วจังหวะนี้โอ้โหบูโน่ตัดใจเสียบ ในกรอบครับโอ้โหสกัดโหดมาก กลางรับในอนาคตแล้วแทงมา มาซานโอ้โหให้กันสวยครับจังหวะนี้เลออน เห็นคุณย่าแล้วคุณย่า คุณย่า ให้มามาซาน แล้วบูโน่เคาะเล่นกับมาซาตัวโนยิงโอ้โหมันติดบล็อกนะโยกมาอามัดอามัดทัน อามัดโอ้โหแล้ว ฮะเดี๋ยว จุดโทษอีกแล้วเหรอ มันเห็นตรงไหนเมื่อกี้ แฮนด์ตรงไหนแฮนด์ในกรอบเหรอ เฮ้ยในกรอบเฉย <laughs> โอ้ลีดยูไนเต็ด ไม่ได้ทำบุญมาฮะสวยจริงๆบอลไปกระดอนโดนแขนนะฮะในเขตโทษโอ้โหผมนึกว่านอกเขตนะเมื่อกี้ เออแล้วบูโน่อีกแล้วครับบูโน่บนนันเดสมุมเดิมโอ้โห พุ่งไปถูกทาง พุ่งไปถูกทางแต่เซฟไม่ได้บูโน่ส่งจุ๊บไปหนึ่งที วันนี้ส่งไปสองจุ๊บแล้วฮะ เออ พุ่งไปถูกแล้วนะผู้รักษาประตูแต่มันเซฟไม่ได้ฮะโอ้โหเสียบเสาเข้าไปลูกนี้เฉียบขาดนะฮะบูโน่เฟรนันเดส โอ้โหอ่านถูกทางทุกอย่างแล้วฮะแต่ไปไม่ถึง แล้วแฮร์ริสันยังบังแฮร์ริสันโอ้โหดึงหลอกจังหวะนี้สวยแฮร์ริสันยิงมาตรงตัวแล้วจังหวะนี้ไม่ออกหมดเวลาโอ้โห แมนยูไนเต็ดนะครับเอาชนะลีดยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะฮะโอ้โหฟานซิส ลงแมตช์แรกฮะยังไม่โดนบอลเลยชิบหาย มาดูตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ฮะโอ้โหเราห่างจากที่ห้าถึงหกคะแนนแล้วนะฮะตอนนี้เรามีหกสิบแต้มครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มเพียงเท่านั้นมีโอกาสขึ้นอันดับสามเลยทีเดียวไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ฮะสนามเหย้าของเชลซีวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูเรานะฮะแมตช์ชี้ชะตาเลยนะครับว่าเราจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหม เพราะว่าเขาอยู่ที่ห้านะเชลซี แล้วเล่นในบ้านด้วยนะฮะ ส่วนเราถึงจะนำหกคะแนน แต่มันก็เหลือตั้งหกแมตช์เลยนะสิบเอ็ดตัวแรกของเชลซีฮะเจ้าบ้านวันนี้ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งฮะโอ้โหประตูใครวะนั่นน่ะ ชาโลบาดิซัสซี่ฮาโต้ไลเมอร์ซานโตสเดปายโคพาเมอร์แล้วก็กานาโชมิเนโต้ด้วยนะฮะเอ้ย แมนยูไนเต็ดของเราใช้ชุดเดิมจาก แมตช์ที่แล้วนะที่ชนะลีดยูไนเต็ด สามศูนย์ นะครับไม่เปลี่ยนแปลงและไม่เปลี่ยนไปเพราะฟอร์มดีจัดๆเฟรนันเดสเลียฮาร์ดคอแล้ว บูโน่ให้มาเลียฮาร์ดเอมเบอร์โม แล้วบูโอ้โหบูโน่เฟรนันเดส ทะลุมายังไงครับเนี่ย ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยฮะแมนยู โอ้โหวันนี้ได้ส่งจุ๊บอีกแล้วฮะโอ้ยโมโม่ฮะตักด้วยซ้ายแล้วบูโน่วิ่งสอดมากระโดดยิงโอ้โห โคตรโหดกระโดดยิงลูกนี้ หายเลยฮะโอ้บูโน่ บูโน่โชว์ครับวันนี้โอ้โหทิ้งที่ว่างมาเมมฟิสควบม้ามาแล้วครับเมมฟิสเดปายแล้วคืนหลังมากานาโชที่เมมฟิสเมมฟิสเดปาย เดปายคืนมาที่กานาโชกานาโชได้ตัดเข้าในแล้วมันโอ้โหประตูจับไม่อยู่แต่ยังแก้สถานการณ์ได้ดีแล้วยกมาซานโตสตัดได้แล้วเป็นทางด้านของเชลซีได้บุกต่อ แล้วเชลซีโยกมาเบบเดปายชงที่โคพาเมอร์แล้วจังหวะนี้ซ้ำเรียบร้อยโอ้ย หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะเชลซี โอ้โหแล้วมันวิ่งไปไหนมานั่นน่ะเฮ้ยกรรมกรมาที่แรดฟอร์ดงางโอ้โหบูโน่ บูโน่เล่นเลาะเลาะแล้วได้ยิงโอ้โหมันติดบล็อกโอ้โห แลกกันคนละหมัดสองหมัดฮะงานนี้พาเมอร์โดนเสียบเข้าไปหัวทิ่มแล้วกานาโชบุกขึ้นมากรานาโชกานาโชได้ speed กรานาโชฮะโอ้โหโยกมาเป้าหมายคือเดปายกับตัวยิงโอ้โห มันออกหลังไปฮะแล้วมาสราอุยโดนเหลืองย้อนหลังฮะโอ้โหไปไล่เตะพาเมอร์นะฮะโหดจริงๆแล้วทดหนึ่งนาทีแบบนี้หมดเวลาเลยฮะโอ้โหอาจารย์บอกกูเหนื่อยจัดกับพวกมึงเล่นเนี่ยเล่นกันเร็วเหลือเกิน <laughs> เป่าหมดเลยฮะกับฮาโตคูคูเรยามึงเล่นปีกเลยเหรอวะคูคูเรยาคูคูเรยาคืนมาที่ฮาโต ฮาโตให้มาเมฟฟิส มาที่เอนโซ เรียบร้อยเอาเชลซี ขึ้นนำยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งฮะโอ้ย กูโดนอีกแล้วโอ้โหซัดซ้ายลูกนี้ครับหายครับแต่วันนี้มาซานมาซานตัดได้ ไปแล้วครับเบนจามินเชสโก้โล่งๆโอ้โหมึงยิงช้าจังวะเชสโก้ โอ้โหมึงง้างจาก สุขุมวิทอะ โอ้โหมึงแล้วมึงจะไปยิงที่จรัญกูจะบ้าโอ้โหแล้วหมดเวลาเลย ไม่ เราแพ้เชลซีไปสองประตูต่อหนึ่งฮะ ทำให้เชลซีไล่เราขึ้นมาระยะห่างคือสามคะแนนเท่านั้นนะฮะโอ้โหเราพลาดไม่ได้อีกแล้ว ไม่แทนที่จะได้ขึ้น top four สบายๆและมีข้อเสนอจากกิโลนาและก็ฟอเรสนะฮะให้ความสนใจของบายินดีนะซึ่งแน่นอนฮะเราเลือกคุยกับกิโลนาเพราะให้เยอะกว่าเอาละฮะทางกิโลนานะฮะ เฮ้ย แมงซองกอมมานีปะนะมึงโดนไล่ออกเหมือนกันเหรอ <laughs> มึงอยู่บาเยิร์นไม่ใช่เหรอกอมมานีเอาละฮะทางกิโลนานะฮะ ยื่นข้อเสนอมาหกล้านนะฮะเดี๋ยวเราลอง ตีกลับไปเป็นสิบล้านสิไหวปะ ไม่ไหวเหรออ้าวกอมเบนี มึงจนเหรอเนี่ยเอาละครับมาคุยกับฟอเรสต่อนะครับ เขายื่นมาห้าล้านเจ็ดนะเดี๋ยวผมเสนอไปเจ็ดล้านเจ็ดนะฮะโอ้โหเจ็ดล้านเจ็ดก็ไม่ซื้อจากเจ้าหนูเลียฮาร์ดฟอร์มตกนะฮะเราจะส่งเบนจามินเชสโก้ลงมาเป็นตัวจริงนะฮะในนัดเจอเบนฟอร์ดนะฮะ แมตช์นี้เราเล่นในบ้านนะถ้าเชลซีตามทันนี่บันเทิงเลยแต่ตอนนี้ความบันเทิงกำลังมาความบันเทิงกำลังมาดึงหลอกโอ้โลโย มาเซฟช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วให้มาตรงกลางลูกนี้ได้ยิงอีกทีโอ้โห จะโดนอีกแล้วเอาจังหวะนี้อีกออีกอได้ยิงโอ้โห ดีที่ยิงเบา ไม่งั้นนี่ซวยเลยนะฮะโอ้โหโค้ชสมหมายเครียดเลยเฮ้ยมึงเข้าบอลกันเร็วๆหน่อย โอ้โห เข้ากันช้าเดี๋ยวก็โดนอีกเนี่ยคู่กันบอกให้คู่กันคลิกครับ เวนฟอร์ดยกกลับหลังมาแล้วแถวสองมีแล้วยิง เป็นเตะมุมฮะโอ้โหเบนฟอร์ด ทักทายโหดแท้ โอ้โหยิงมาจังหวะนี้ติดกาเซมิโร่ฮะโอ้ออกหลังไปอ้าวแล้วกล้องจับมาที่โลโยเฉยเบโลให้มา เลออนกระชาก แล้วแรดฟอร์ดทะลุขึ้นมาแล้วเชสโก้ยิงโอ้โห ติดบล็อกฮะ ไม่ติดบล็อกก็ติดประตูเชสโก้คอร์สเข้าไป เล็งที่โลโยโอ้โหโดนเคลียร์มา แล้วอีกรอบนึง เสาสองมีเรียบร้อยฮะมีแรดฟอร์ดไงฮะ โอ้โหมาคัสแรดฟอร์ด ยิงขึ้นนำให้แมนยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอ้โหลูกนี้ เหลือจะเชื่อฮะเตะมุมไม่ได้ฮะจังหวะแรกจังหวะสองบูโน่ยกมาแรดฟอร์ดโหนคนเดียวเลยฮะโอ้โห ลอยตัวขึ้นมาคนเดียวแบบ หล่อเท่เหล่ท่อนี่ จัดไปหนึ่งประตูโอ้โหโค้ชสมหมายสะใจฮะเอาละนำก่อนมีบทเรียนแล้วนำก่อนแล้วแพ้เราประมาทไม่ได้โอ้ยจังหวะนี้อีกอโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอีกอ แล้วจังหวะนี้เสียบโอ้โห มัสราอุย เสียบโหดเลยฮะ แล้วใบอะไร โดนอาจารย์เรียกมาโอ้โห ใบเหลืองฮะตอนนี้เพื่อนต้องมาห้ามออกโอ้โห ไม่โดนเลยฮะ ไม่โดนบอลเลยฮะโดนขาล้วนๆแล้วหมดเวลาไปฮะโอ้แมนยูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ จากลูกมงของมาคัตแรดฟอร์ดโนมีตัววิ่งแล้วยกไม่ถึง บอลสองเป็นโมโม โมโม กระโดกบอล โมโมหลอก ยกมาแรดฟอร์ดได้มงอีกแล้วหูยมันบางไปฮะลูกนี้ แล้วโค้ชสมหมายอ้อเข่าสุดกันเลยทีเดียวเอามาซาตัดได้ มาซานรีบให้กาเซ กาเซเห็นบูโน่เปล่าเออสวย มาเชสโกมาซานเห็นแรดฟอร์ดวิ่งแล้วจังหวะนี้ cut back มาบูโน่ได้ยิงโอ้โหมันไม่ถนัดฮะลุกชอครับกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากโดน drop ไปหนึ่งแมตช์ ส่วนเลียฮาร์ดก็ได้ลงมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะฮะ แล้วจังหวะนี้แรดฟอร์ดลงโล่งเรียบร้อยครับโอ้ยสองประตูต่อศูนย์จากมาคัสแรดฟอร์ด นี่ ท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วฮะมาคัสแรดฟอร์ดเบิ้ลสองประตูเลยวันนี้มีลุ้นแฮตทริกฮะโนให้มาอดัมวอตัน มาที่ โอ้โหมาสารให้สวยจังหวะนี้โมโมยิงโอ้โห มันข้ามคานฮะแล้วจังหวะนี้มงมา กลางสนามโอ้โหมีคนนอนอยู่ใครวะนะบูโน่หรือเปล่าโอ้โหเชลซีก็เก็บสามแต้มได้ชัวร์ๆแล้วฮะตอนนี้ แล้วหลุดมายิงโอ้โหส่งเดลิกกูได้เดอะลั่วอีกแล้ว โอ้โห แล้วโอ้โหดูท่าดีใจเฮ้ยเดี๋ยวไป <laughs> มันโดดหายไปเลยอุ้ยมันทะลุได้ไงฮะเดลิกโอ้โหหลุดตำแหน่งฮะเดลิก โดนเลยโอ้โหเดอะลั่ว โอ้โหเห็นแต่วิ่งตามหลังกองหน้าอีกแล้วช่วงสุดท้ายแล้วครับตึงแล้วครับแมนยู แล้วจังหวะนี้เขาพักอกพอตเตอร์พอตเตอร์ม้วนมา พอตเตอร์มีคนสอดแล้วยิงโอ้โห ยิงแบบนี้ก็หมดเวลาสิฮะ เอาละแมนยูไนเต็ดเก็บสามแต้มนะส่วนเชลซีก็เก็บสามแต้มเหมือนกันนะครับโอ้โห แต่ของเรานี่ดูเหนื่อยกว่าเยอะเลยนะฮะตารางคะแนนตอนนี้เราน่าจะอยู่อันดับสี่เหมือนเดิมส่วนเชลซีน่าจะตามอยู่สามแต้มเหมือนเดิมนะฮะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่แปดแล้วนะฮะก็ขอให้กดติดตามนะฮะกดแชร์กดไลค์นะฮะกดคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ของโค้ชสมหมายด้วยนะฮะสำหรับ อี พี นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โห คอแห้งแต่ไม่มีน้ำเลย เฮ้อ